ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto DETAILING วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของยนตรกรรมสายสปอร์ตจากค่ายเยอรมันกับ BMW M9 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนรอคอยมากที่สุด ด้วยดีไซน์ที่ล้ำอนาคตเครื่องยนต์ที่ดุดันและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเราจะพาไปดูทุกรายละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่าย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW M9 2025 มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวดุดันและทรงพลังตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดแรงต้านอากาศ กระจังหน้าไตคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ถูกปรับให้ใหญ่ขึ้นแต่ไม่เกินงาม พร้อมลายคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์บางเฉียบพร้อมฟีเจอร์ Adaptive Laser Light ที่สามารถปรับความสว่างตามสภาพแวดล้อมและทิศทางของพวงมาลัย ล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วลายใหม่พิเศษสำหรับรุ่น M พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดงที่แสดงถึงความดุดันในแบบ M Series เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับความหรูหราที่ผสมผสานกับความสปอร์ตได้อย่างลงตัว เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เมริโนแบบสปอร์ตพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวด เบาะคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat ที่โอบกระชับตัวผู้ขับขี่ได้ดีในขณะเข้าโค้ง พวงมาลัย M Sport แบบ 3 ก้านตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ พร้อม paddle shift เพื่อความเร้าใจในการเปลี่ยนเกียร์ คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้วที่ทำงานบนระบบ BMW iDrive รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและระบบเสียง Bowers and Wilkins Diamond Surround System ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง นอกจากนี้ภายในยังมี Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ หรือจะเลือกตามโหมดการขับขี่ที่ตั้งไว้ก็ได้เช่นกัน หน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน พร้อมระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลขึ้นกระจกบังลมหน้า เพิ่มความปลอดภัยและไม่ต้องละสายตาจากถนน ในเรื่องของสมรรถนะ BMW M9 2025 ใช้ขุมพลัง V8 Twin Turbo ขนาด 4.4 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 720 แรงม้าแรงบิด 850 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.1 วินาที พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ M Steptronic และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่สามารถปรับการกระจายแรงไปยังล้อหน้าและหลังได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ยังมีระบบ Drift Mode สำหรับสายขับสนุกและระบบ Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวทำได้อย่างแม่นยำ ระบบช่วงล่างของ M9 ยังถูกพัฒนาให้ตอบสนองต่อการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับแบบสปอร์ตหรือการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ระบบ Adaptive M Suspension จะปรับความแข็งของช่วงล่างตามสภาพถนนอัตโนมัติ เพิ่มความนุ่มนวลเมื่อขับในเมือง และให้ความกระชับเมื่อใช้ความเร็วสูง ทางด้านเทคโนโลยีช่วยขับขี่ BMW M9 ก็ยังไม่เป็นรองใครทั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และฟีเจอร์ช่วยขับอัตโนมัติในบางสถานการณ์เช่นการขับในทางด่วน ซึ่งทำให้การขับขี่สะดวกปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องราคา BMW M9 ปี 2025 มีการเปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาประมาณ 180,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 6.5 ล้านบาทยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆสำหรับตลาดประเทศไทยราคาจำหน่ายอาจแตะถึงประมาณ 12-13 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือก ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับความเป็นรถสปอร์ตระดับเรือธงจาก BMW ที่ให้ทั้งความแรงความหรูหราและเทคโนโลยีในคันเดียว สรุปแล้ว BMW M9 2025 คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีสำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตสุดหรูที่ไม่เหมือนใคร และพร้อมจะเป็นเจ้าของสิ่งที่เรียกว่า สุดยอดแห่ง M รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณต้องสัมผัสด้วยตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AUTO DETAILING เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ